8 เรื่องจริงในเกม ROV ที่คุณทุกคนต้องเคยเจอ ทั้ง 8 ข้อที่ผมมาให้ทุกคนดูนี้นะครับผมก็จะเป็นเรื่องจริงฮาๆกาวๆนะผมตลกๆในสังคมเกมของเรานะฮะก็ทุกคนเนี่ยเคยผ่านข้อไหนกันมาบ้างนะครับผมก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับผมหลังจากที่ดูคลิปวิดีโอนี้จบนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าทั้ง 8 ข้อนี้เนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปกันพี่มีร้านขายเกม ROV มาแนะนำชื่อเพจแอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คนมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังมองหา ID คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin สวยๆราคา ID เริ่มต้นเพียง30 บาทแนะนำเพจนี้เลยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ดูตำแหน่งที่มันเลือนนั่นสิครับทุกคน ตำแหน่งสุดทรงเกียรติ สุดๆไปเลย เดี๋ยวเล่นตำแหน่งที่ว่างเอง โคตรเต็มใจเลยฮะ เรื่องจริงที่หนึ่งนะครับจงจำไว้ดีนะครับถ้าเกิดคุณไม่อยากที่จะเล่น roam ในโหมด rank หรือโหมดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณต้องรีบเลือกตัวให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อเป็นการป้องกันเนี่ยการโดนยัดเยียดให้เล่น roam โดยที่คุณไม่ได้อยากที่จะ เล่นนะครับ นี่แหละ เลือกช้าเท่ากับ เล่น roam แม่งก็เลือกตำแหน่งกันไวเกิน
Just fine living life with the noose and in my mind, all I
ทุกคนเห็นคำนี้ไหมครับ คำว่าถอย ใช่ครับคำว่าถอยของใครหลายๆคนเนี่ยมันไม่ใช่แปลว่าถอยนะครับคำนี้นะครับเมื่อกดแล้วเนี่ยมันคือคำว่าโจมตีนะครับผมความหมายของมันเนี่ยเมื่อทุกคนกดคำนี้แล้วเนี่ยจะทำให้เพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยรวมถึงตัวเราเนี่ยมีพลังความฮึกเหิมนะครับผมจะมีความกล้าเล่นกล้าเสี่ยงนะผมเมื่อเรากดแล้วเนี่ยเพื่อนเราจะเกิด skill อยากจะเป็น pro player ขึ้นมาทันทีนะผมทุกคนเนี่ยจะวิ่งเข้าไปบวกไปเล่นเนี่ยไปฆ่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยกันอย่างบ้าคลั่งอย่างไม่หยุดหย่อนนะผมจนกว่าเนี่ยทีมเราเนี่ยจะตายกันยกตีนะผมถึงเราจะสามารถหยุดได้จริงๆนะฮะและนี่แหละครับก็คือความหมายที่แท้จริงของคำว่า
ถอย
ส่วนใครได้ยินว่าหอยนี่ก็ไม่แปลกนะครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นคำว่าถอยแม่งกูได้ยินว่าหอยตลอดเลย <laughs> และนี่แหละครับคือเรื่องจริงอย่างที่2ของเกม ROV แล้วนะฮะ
I'm on it. Music, watching your mouth move, damn you look stupid. I feel.
โจมตี
เรื่องจริงต่อมานะครับก็คือการกดโจมตีนะครับเรื่องจริงนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับข้อที่แล้วเลยนะครับผม ข้อนี้เนี่ยเมื่อทุกคนเนี่ยเห็นคำว่าโจมตีเมื่อไหร่เนี่ยก็คือเท่ากับว่าให้ทุกคนเนี่ย ถอยไปตั้งหลักก่อนครับ
ศัตรูเลนดักหายไปแล้ว Dragon has been incredible. โจมตี Dragon has โจมตี
นี่แหละคือความหมายที่แท้จริงของคำว่า โจมตีนะครับ
Everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor.
รวมตัว
ไหนๆเราก็พูดไปถึง2ข้อเลยนะครับการกดโจมตีกับกดถอยต่อไปครับก็คือการกดรวมกลุ่มนะครับความหมายของมันนะครับก็คือการให้ทุกคนเนี่ย ไปทำอะไรก็ได้ครับผมตามอิสระที่ทุกคนต้องการนะครับว่าทุกคนอยากจะทำอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นดันคลิปกลางเดินเล่นไปมานะครับผมเราจะทำอะไรก็ได้นะครับผมคือการกดรวมกลุ่มเนี่ยคืออิสระนะครับทุกคนจะเดินไปไหนก็ได้นะครับจะเดินไปวนตรงบัฟแดงฝั่งตรงข้าม ก็ได้เช่นกันนะครับผมหรือทุกคนเนี่ยเลือกที่จะไปฟาร์ม คลิปมังกรเล็กข้างบนก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับหรือถ้าทุกคนอยากจะมาดันป้อมก็สามารถดันได้นะฮะเมื่อเรากดรวมกลุ่มแล้วทุกคนสามารถแยกไปทำอะไรก็ได้ไม่มีใครว่านะฮะหรือทุกคนอยากจะลองวิ่งไปที่บ่อของฝั่งตรงข้ามนี่ก็สามารถทำได้เช่นกันนะฮะ และนี่แหละครับคือความหมายของคำว่า รวมกลุ่ม
She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you
ต่อมานะครับคือเรื่องจริงอย่างที่5นะฮะเรื่องนี้ก็จะเกี่ยวกับ mage นะครับผมก็คือ mage เนี่ยสามารถโดนด่าได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่ได้ออกตัดเลือดนะครับไม่ว่าในตาตอนนั้นเนี่ยคุณจะเล่น mage ตัวไหนนะครับสมมติว่าถ้าคุณเล่นแรดแล้วคุณไม่ออกตัดเลือดเนี่ยคุณก็สามารถโดนด่าได้เช่นกันนะครับหลายๆคนน่าจะรู้กันดีนะอย่างเช่นถ้าเป็นแรดเนี่ยมันคงจะออกตัดเลือดแล้วมันก็คงจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะแต่มันก็สามารถโดนด่าได้นะครับไม่ว่าคุณจะเล่นเก่งขนาดไหนนะครับหรือว่าในตาตานั้นคุณไม่ควรที่จะออกตัดเลือดคือมันออกแล้วมันไม่คุ้มอะไรแบบนี้นะครับคุณก็โดนด่าได้นะครับถ้าเกิดเกมนั้นมันกำลังจะแพ้หรือเราสกอร์อาจจะไม่สวยมากหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือเราสามารถเป็นแพะรับตีนให้สำหรับเพื่อนได้นะครับสมมติว่าจะแพ้เนี่ย mage มึงไม่เอาตัดเลือดเนี่ยเกมมันเลยแพ้เกมมันเลยเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะฮะแล้วยิ่งสมัยนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะไม่ค่อยอยากที่จะออกตัดเลือดเท่าไหร่นะเพราะว่าของ damage เวทเนี่ยของที่เป็น item เวททั้งหลายเนี่ยมันเพิ่งจะโดน nerf ไปเยอะมากนะสำหรับ patch ปัจจุบันเนี่ยมันยิ่งทำให้หลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะไม่ออกตัดเลือดฮะแต่ยังไงก็ได้มันก็ต้องออกอะอย่างน้อยก็คือมันต้องการโดนด่าแหละเวลาแม่งจะแพ้แม่ง mage แม่งโดนด่าตลอดเลยนะฮะใครที่เล่น mage เนี่ยก็ต้องทำใจนิดหนึ่งนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันคือเรื่องจริงที่สุดเลยนะสำหรับสาย mage บางทีแม่งโดนด่าละ2 นาทีว่าทำไมมึงยังไม่เอาตัดเลือดวะไอสัตว์เกมเพิ่ง2 นาทีกูจะตังที่ไหนมาละแล้วยิ่ง mage แม่งโดนแท็กกลางบ่อยอย่างอะไรดีคือแบบกูจะไปตังที่ไหนมาวะ นี่แหละครับผมสาย mage ก็ต้องทำใจนิดหนึ่งนะฮะ
Legendary!
And I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go.
และนี่ก็คือเรื่องจริงอย่างที่ 6 ของเกม Rov แล้วนะฮะ ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาคนมันอยากจะเล่นตำแหน่งอะไรเนี่ย คนที่มันกดก่อนเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะได้เล่นตำแหน่งนั้นฮะ เพราะว่าคนที่กดทีหลังเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องยอมให้กับคนที่มัน มือไวกว่านะฮะ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีการยอมให้กันเนี่ยมันก็จะเกิดการทะเลาะแล้วก็โยนเกมอย่างที่ทุกคนเห็นกันบ่อยๆนะฮะ อย่างตอนนี้เนี่ยผมก็ลองทดลองเนี่ยลองกดตัวเลือกตัวให้ไวๆเนี่ยเห็นไหมครับว่าจิตตามจิตวิทยาเนี่ยส่วนใหญ่คนที่มันกดทีหลังเนี่ย มันจะยอมให้เราก่อนนะฮะทั้งที่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะฮะแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยเราเจอคนนิสัยดีนะฮะว่าเขายอมเสียสละให้เรานะฮะยอมเล่น roam ให้เราแทนนะก็คืออาญาเนี่ยถือว่าเจอคนนิสัยดีไปนะฮะแต่บางตาเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าลงรอยกันไม่ได้เนี่ยอาจจะด่ากันไปแล้วนะครับผมคือส่วนใหญ่เนี่ยคนมันชอบตั้งกฎกันเองว่าเอ้ยกูกดก่อนกูต้องได้เล่นก่อนนะทั้งที่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะมันต้องลองแบบลองคุยกันนะว่าเอ้ยขอเล่นได้ไหมหรืออะไรเงี้ยหรือก็ลองดูอะไรหลายๆอย่างอ่ะคือมันไม่ใช่ว่าการที่คุณกดก่อนเลยมันจะได้เล่นก่อนนะครับผมมันไม่เป็นแบบนั้นเสมอไปนะ
Another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it.
ต่อมาครับข้อที่ 7 นี้นะครับเป็นข้อที่ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงชะตากรรมอันโหดร้ายได้นะครับผมก็คือ เล่นได้ทุกเลน ใช่ครับผมไอการกดเลือกเล่นได้ทุกเลนได้ทุกตำแหน่งเนี่ยมันคือการกดยอมเล่น roam ไปโดยปริยายนะครับผมการที่คุณกดเนี่ยคุณจะมีโอกาสและเปอร์เซ็นต์เนี่ยน้อยมากที่คุณจะได้เล่นตำแหน่งอื่นนะก็คือกดไปเนี่ยส่วนใหญ่มันจะว่างคือตำแหน่ง roam นะฮะลองสังเกตได้ดูจากการกดจับเวลาห้องดูนะครับถ้าทุกคนกดจับเวลาเนี่ยแล้วคนเลือกเลนเป็น carry ไป off หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะจับคู่นานมากนะฮะแต่ถ้าทุกคนเลือกเล่นได้ทุกเลนเนี่ยมันจะขึ้นหาห้องเนี่ยเร็วมากนะฮะแล้วเราก็จะได้เล่น roam เนี่ยโอกาสมากกว่า 80% เนี่ยคือคุณโอกาสน้อยมากที่คุณจะกดเล่นได้ทุกเลนแล้วคุณจะได้เล่น carry ได้เล่น mage ได้เล่นตำแหน่งอื่นที่มันไม่ใช่ roam เนี่ย คือนี่คือเรื่องจริงที่สุดอีกหนึ่งข้อเลยนะที่ผมเนี่ยเจอมากับตัวเยอะมากนะครับผมคือกูอยากจะเล่นนะแต่ไม่หาห้องไม่เจอสักทีนะฮะเราก็เลยต้องเล่น roam แทนให้เพื่อนนะครับผม นี่แหละเรื่องจริงที่โหดร้ายที่สุดนะครับผม
Got no filter, I got no filter, no filter.
เอาละครับแล้วเราก็เดินทางมาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับผมก็คือสายโซโล่นั่นเองนะครับผมสายโซโล่เนี่ยมันเป็นสายที่ เล่นคนเดียวนะฮะก็คือมันจะขึ้นยากกว่าที่มาแบบเป็นตี้เป็นทีมนะครับอันนี้ก็คือเรื่องจริงอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมสำหรับในเกมนี้นะฮะด้วยความที่เกมนี้มันต้องแบบใช้ทีมเวิร์กกันเนาะบางคนก็คิดว่าสายโซโล่เนี่ยมันเล่นง่ายกว่านะไม่ต้องทะเลาะใครแต่ความเป็นจริงแล้วคือมันเล่นยากกว่าแบบทีมเยอะเลยนะถ้าเกิดว่าเรามีทีมมีตี้มีเพื่อนเนี่ยเราเล่นเราก็จะสื่อสารกับเพื่อนได้มันก็จะเล่นง่ายแล้วมันก็จะสนุกด้วยนะแต่ว่าที่ผมไม่ได้เล่นเป็นสายทีมเนี่ยผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะแล้วก็อย่างผมเป็นคนขี้เบื่อง่ายนะผมเล่นแค่ตาสองตาผมก็เลิกเล่นเลยนะวันหนึ่งบางทีก็แบบเล่นตอนเช้าตาหนึ่งตอนกลางวันตาหนึ่งเย็นสองตาอะไรเงี้ยผมก็เลิกเล่นแล้วผมไม่ได้แบบเล่นเยอะเล่นนานอะไรขนาดนั้นนะผมก็เลยเป็นสายโซโล่นะฮะอันนี้ก็คือเรื่องจริงหนึ่งอย่างนะผมสำหรับสายโซโล่เนี่ยสายโซโล่เนี่ยที่มันขึ้นยากนะมันมีเหตุผลแล้วก็ปัจจัยหลายๆอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องตำแหน่งถ้าผมแย่งกับคนอื่นนะที่กดโซโล่ด้วยกันมานะผมแล้วก็ทะเลาะกันในทีมอะไรเงี้ยมันจะเป็นปัญหาแบบจุกจิกกันนะมันจะไม่ใช่ปัญหาที่แบบว่าอะไรหรอกมันจะแพ้เพราะเรื่องเล็กๆกันส่วนใหญ่อย่างเช่นว่าไม่ลงรอยกันอะไรในหลายๆเรื่องนะทั้งเรื่องเลนเรื่องการออกของเรื่องเลือกตัวแบนตัวเนี่ยมันก็ทะเลาะได้หมดนะสายโซโล่เนี่ยมันก็ต้องแบบหนักใจนิดนึงนะเพราะมันต้องเล่นกับความเงียบนะก็คือแบบว่าเราไม่ได้สื่อสารกับใครนะมีแค่แบบกดปุ่มช่วยเหลือโจมตีถอยอะไรอย่างงี้นะก็คือมันจะเล่นยากกว่าสายทีมนะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง เรื่องจริงนะผมสำหรับในเกมเรานะที่ว่าสายโซโล่เนี่ยมันจะขึ้น rank ยากกว่านะมันคือเรื่องจริงๆครับผมบอกเลยว่าแค่กว่าผมจะไต่เต้ามาถึง20 ดาวได้เนี่ยคือแบบเล่นคนเดียวมาโซโล่มานี่ลำบากยากขากเข็นมากนะผมทุกคนก็ นั่นแหละครับผมโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามผมด้วยนะฮะมีข้อไหนบ้างเนี่ยที่ตรงกับคุณผู้ชมเนี่ยก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาดูนะครับผมหรือมีข้อไหนเนี่ย ที่อยากจะเสนอนะเกี่ยวกับเรื่องจริงในเกม ROV แล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะผมไม่ดราม่านะฮะเล่นทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เป็นหลักนะครับผมโอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill. An ally has been defeated.